วันนี้เรามาอยู่กันกับเกมหาสิ่งผิดปกติจากกล้องวงจรปิดใน เอ๊ะเมื่อกี้อะไรปะ ใน Roblox นะคะ อ๋อ <laughs> แป๊บนึงนะ แบบไม่โหลดจะบ้า คือมัน feel แบบ I'm on observation duty นะคะ แต่ว่าอันนี้มันอยู่ใน Roblox นั่นเอง ก็ไม่รู้ว่าจะหาเจอไหม เพราะว่าตอนนี้แบบไม่ค่อยโหลดเท่าไหร่นะคะ ใครเปิดทีวี แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าอาจเสียงดนตรีจากโรงเรียนร้องเพลงค่อนข้างจะรบกวนเราหรือเปล่า ถึงอย่างน้อยก็หวังว่าจะไม่ติดลิขสิทธิ์ เฮ้ย นี่อะไรอะฟอกกี้อะ ห้องน้ำอื่นๆ ผู้บุกรุกผี อ๋อ ต้องเลือกห้องนะคะว่าเป็นห้องไหน แล้ว <laughs> ไม่บอกชื่อห้องด้วยนะ เพิ่มแสงแป๊บ สบายใจได้นะคะ เราเล่นเกมแบบนี้กันมาเยอะแล้ว แอมไม่ได้จำอะไรเลยเมื่อกี้ ทำไงดี ไอผมนี่มีอยู่ตอนไหนหรือเปล่า ผีผู้บุกรุกปรับขนาดวัตถุการหายตัวไปการเคลื่อนไหวของวัตถุวัตถุพิเศษ <laughs> ฉันงงว่ะ การเคลื่อนไหวการหายตัวไปของวัตถุ อุ๊ยมันเป็นไอ้นี่นี่นา มันเป็นไอ้เมื่อกี้มันเป็นฟ็อกซี่จริงด้วยฟ็อกซี่ป่ะมันชื่อฟ็อกซี่ป่ะ มันมาจาก Five Nights at Freddy อะ ทุกคนคะ ดีใจด้วยนะคะ แอดจำอะไรไม่ได้เลยแต่ว่าโปสเตอร์นี้ไม่มี แล้วนี่คือห้องอะไร ห้องเก็บของ ไอหมานี่ไม่มี การมันคืออะไรวัตถุพิเศษเหรอ วัตถุพิเศษคือการที่มีของเพิ่มมาปะ อ้าวไม่มีใครรู้ ไม่มีใครตอบเราได้ กำลัง report ไปนะคะ ไม่พบอาการผิดปกติที่ระบุ แย่แล้ว อะไรอ่ะ อื่นๆเนาะ แต่ว่าโปสเตอร์หมานี้มันไม่มีนะตอนแรกอะ แต่ว่ามันมีของเพิ่มมาเว้ยอันเนี้ย ข้างนอก ข้างนอก outside ไม่ใช่ประตูเปิด วัตถุพิเศษไอ้คิดว่ามันเป็นของเพิ่มมานะ แต่ว่าไอ้ใต้เนี้ยมันไม่มีอ่ะ ไอ้ใต้พื้นบ้านนี้มันไม่มีอ่ะ ไม่มีอาการผิดปกติเมื่อกี้มันบอกว่าของ anomaly เยอะเกินไปอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรเยอะเกินอ่ะมัวแต่แพร่มทุกคนเริ่มใหม่กันได้ไหม เราเริ่มกันใหม่ได้หรือเปล่า อื่นๆเนาะมันคืออะไรวะ คือไม่รู้ว่าการที่ของเพิ่มมาไอ้ extra object กับมันคืออะไรอ่ะ เอ้ยเร็วๆพ่อแม่พี่น้อง อุ้ย เอ้า มันคืออื่นๆเหรอ เอ้า อ๋อไฟมันติด ไฟติดคืออื่นๆ นี่น่าจะ movement ป่ะกรอบรูปมันหันหลังอะทุกคน ห้อง น่าจะห้องนอน มันไม่มีชื่อห้องบอกอะ การเคลื่อนไหวของวัตถุ ไม่น่ามีเสียงว่ะ หมายถึงไม่มีอะไรที่เป็นเสียงผิดปกติอะ คือฉันเจอไปอย่างเดียวฉันตั้งแต่ฉันเล่นมา1นาทีไม่ใช่1นาทีหมายถึงตีหนึ่งครึ่งแล้ว อะไรกันครับเนี่ย <laughs> ยังกับห้องนี้ไม่จบ ไอขวดแชมพูสีเขียวนี่มันควรมี2อันปะ วัตถุไม่ใช่ประตู วัตถุพิเศษฉันจะรายงานวัตถุพิเศษจนกว่าจะมีวัตถุพิเศษจริงๆ ห้องนอน ไม่มีอาการผิดปกติ โอ้ my god แล้วอันนี้มันจะมีอาการผิดปกติอะไรไหมเนี่ย เฮ้ยมันไม่มีอะไรเลยนะ แต่ว่ามันขึ้นแจ้งเตือนด้วยแอดกดอัดไม่ทันเมื่อกี้ไปวุ่นวายกับ S Pen อยู่ คือมันขึ้นแจ้งเตือนว่ามันมีสิ่งผิดปกติเยอะเกินไปแล้วมันว่างั้นน่ะ แล้วแอดเพิ่งกดไปได้แค่อย่างเดียว <laughs> อย่างเดียวไม่น่าใช่มากเกินไปแล้วอะ นึกออกไหม ออฟฟิศ อะไม่รู้เหมือนกันกดไปก่อนการหายตัวไปของวัตถุ คือข้างนอกอะเอ้า การหายตัวไปของวัตถุ ใครหายไปคะ กลับมาแล้วเหรอ อะไรหายไป อะไรวะเนี่ย ช่วยด้วย เราจะชนะแบบฟุกๆไม่ได้นะ ไม่เห็นอะไรเลย หมายถึงไม่เห็นอะไรที่ผิดปกติเลยไม่ใช่ไม่เห็นอะไรเลยแบบนั้น อันเนี้ย ห้องเก็บของอีกแล้วเหรอ ผู้บุกรุกเหรอหรือหมาเป็นผู้บุกรุก โปสเตอร์หมาเป็นผู้บุกรุก คือข้างนอกถ้ามันมีอะไรในเงามืดคือแอมไม่เห็นเลยเว้ย แต่ว่าเสียงดนตรีโรงเรียนข้างๆน่าจะได้ยินเขาตีกลองกันสนุกมาก ห้องนอนเราก็ยังไม่เคยรายงานอะไรไปใช่ปะ เรารายงานอะไรเดีย <laughs> มั่วสุดๆถ้าเกิดว่ามีแบบว่าเดาผิด จะ กี่ครั้งจะตุยเย่ก็คือเรียบร้อยไปแล้ว ไม่พบสิ่งผิดปกติ ไอตาแดงๆนี่คือผู้บุกรุกไหม อีกแล้วเหรอห้องเก็บของอีกแล้วเหรอ ผู้บุกรุกเรารายงานไปแล้วเรารายงานเอ้า เดี๋ยวนะ เขาบอกปะว่าผิดปกติอะไร ไม่บอกเหรอ <laughs> มา กลับมาแล้วแชมพู2ขวดอันผ้ารถคือห้องนี้เอาว่ามันไม่มีอะไรผิดปกติเว้ย กรอบรูปหันหลังเอ้ยตอน มันมีช่องว่าง2ช่องนะที่วางมีต้นไม้ชั้น6 Five Nights at Freddy's ของตรงนี้เต็มรองเท้า2หมวก5เสื้อสีเสื้อจะไม่ได้หรอกใครจะไปจำ อันนี้มี อุ้ยชั้นหนังสือจำยากอยู่นะ โรคอะไรวะเนี่ย โอเคหมาพี่หมามีอยู่แล้ว กล่องมี1 2 3 4กล่องเทือนกัน แล้วมีรางไม้ แก้วน้ำ3แก้ว เก้าอี้2ตัว มันก็บนบ้านมีเหมือนแก้วหรือกระถางอะไรสักอย่างอยู่ตรงหน้าต่าง ทีเนี้ยมันมีให้ report ประตูเปิดเว้ย แต่ไอ้ยังไม่เห็นประตู <laughs> หรือว่าไอ้มุมซ้ายล่างของห้องนี้คือประตู ไม่รู้อะ ตอนนี้ยังไม่เห็นอะไรนะ อันนี้หาย กล่องข้างบนหาย ห้องเก็บของ การหายตัวไปของวัตถุ แต่ไม่ได้จำพื้นห้องน้ำอ่ะ พื้นกับผนังอ่ะมันเป็นยังไง ไม่ได้จำเลยสักห้อง <laughs> โอ้โห นี่คือผู้บุกรุกใช่ไหม เอ้ย เลื่อนไปไหนล่ะ ข้างนอก เราเจอผู้บุกรุก intruder น่าจะเป็น Among Us <laughs> เขาน่าจะมาจาก Among Us เฮ้ย ครั้งนี้มาเดี่ยวครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วไม่ได้จำเลย เอ้ย ดอกกุหลาบกี่ดอกวะ ไม่ได้จำอ่ะ 1 2 3 4 5 มี5นะ ถ้าเกิดว่ามันถูกอ่ะ มันก็คือมี5นี่แหละ <laughs> น่าคิดว่าวัตถุพิเศษคือ extra object นะคะ เป็นแบบสิ่งของที่เพิ่มเข้ามา เดานะ เมื่อกี้ฉันรายงานหรือยัง รายงานสิแม่ อ๋อ รายงานไปแล้ว ประตูอ่ะ มันมีรายงานประตูเปิดแต่มันน่าจะมีประตูแค่ห้องนี้นะ ไอ้คิดว่านะ หรือว่ามันคือกล่อง กล่องนี้มันเปิดอยู่แล้วปะ ถามใครอีกอะ <laughs> จริงๆเกมนี้มันสามารถเล่นกับเพื่อนได้สูงสุดถึง5คนเลยนะคะ คือช่วยกันจ้องคนละห้องไปเลย อาจจะมีใครมาเล่นเปียโนก็ได้ มีใครจุดไฟอีกไหมคะ ไม่เห็นเลย ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย แต่ไม่ชอบเลยที่ต้องกดห้องก่อนแล้วค่อยไปกดส่งรายงานนะคะ คือน่ากลัวหาไม่เจอแล้วโดนผีกระทืบ ขอกดแค่อย่างเดียวได้ไหม กว่าฉันจะเลื่อนเจอแต่ละอย่าง ฉันโดนผีหักคอพอดี อะไรอ่ะ ไม่เห็นอะไรเลยว่ะ ไม่เห็นอะไรที่มันผิดปกติเลยอ่ะ คือตาจะบอด ลองส่งแบบ ไม่ใช่ อันนี้เคยกดแล้ว ปัญหาตัวแปรของวัตถุนี่ เคยเดามั่วได้รอบหนึ่งลองอีกสักที เฮ้ย เฮ้ย ไฟแดง ไฟแดง ไฟห้องนี้เป็นสีแดง หยุดรถเลย ถ้าตานี้ฉันยังไม่ผ่านอ่ะ ฉันขอจบ เอ้า ไม่ใช่อาการผิดปกติที่ระบุหรอ แล้วมันคืออะไรอ่ะ ไฟมันเปลี่ยนเป็นสีแดง เอ้า มันเป็นข้างนอกได้ยังไง มันคือออฟฟิศ ไม่ใช่ออฟฟิศด้วย มันคือที่เก็บของ ฉันจะได้รายงานให้ถูกห้องไหมเนี่ย ห้องเก็บของ ห้องเก็บของ ถ้ามีแบบ Ghost หรือ Intruder คือตุยไปแล้ว ห้องนี้ไม่น่ามีอะไรนะ คือแบบจะมี Five Nights at Freddy มาหาเราจริงๆบ้างวะ อุ๊ยอุ๊ยไฟแดงตรงนี้มันหาย อ้าว อ้าวมันกระพริบอะ มันกระพริบอยู่แล้วเหรอ อ้าวแล้วไฟแดงอันนี้มันไม่เห็นหายไปเลย มันมีอีกเหรอ มันมีอย่างอื่นเหรอ เนี่ยตอนปกติอันนี้ไฟมันไม่ได้แดงไม่ใช่เหรอ หรือว่ามันแดงแค่เมื่อกี้มันสว่างขึ้นมา แต่ว่ามันก็ฟิกซ์ให้แล้วนะ เนี่ย แก้ไขอีกแล้ว เอ้า เอ้า หรือมันมีสองอย่างแต่ฉัน กล่องเหรอใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่รู้ งงไปหมดแล้ว เมื่อกี้ไฟหน้าจอทีวีมันดับอ่ะ มันถือว่าเป็นไอ้นี่ไหม มันถือว่าเป็นอะไรอ่ะ <laughs> ลองรายงานเป็นอื่นๆนะ แต่เก้าอี้มันไม่ได้เล็กลงใช่ไหม งงไปหมดละ แต่เมื่อกี้ไฟทีวีมันดับอ่ะ แต่เขาคงไม่นับมั้ง อุ๊ย อันนั้นเพิ่มมา กระดาษทิชชู่ตรงหน้าต่าง คือไม่รู้มันใช่กระดาษทิชชู่ไหม แต่ว่าลองดู ลองเป็นวัตถุพิเศษนะคะ จะได้รู้ว่ามันคือ extra object จริงหรือเปล่า แบบมีของเพิ่มเข้ามา ใช่ วัตถุพิเศษคือการมีของเพิ่มเข้ามานะคะ อันนี้ทุกคนอยู่ครบ อันนี้ก็ทุกคนอยู่ครบไม่มีใครหายไป แต่ถ้าจะมีสิ่งผิดปกติก็คือไฟตรงจอทีวีกับเก้าอี้เนี่ยที่แหละ เนี่ยที่แหละคืออะไรวะ เนี่ยแหละที่แอมไม่เข้าใจไม่แน่ใจ เนี่ยไฟมันดับอีกแล้วอ่ะ ไฟอันเนี้ยไฟทีวีอ่ะ คือมันต้องกดตอนมันดับเหรอ หรือว่าอะไร เฮ้ย อะไรอ่ะ ไอ้เห็นอะไรแบบๆในออฟฟิศ อ๋อ หนังสือ หนังสือ หนังสือมันย้ายลงมาอยู่ข้างโน้ตบุ๊กเลยนะทุกคน เมื่อกี้นึกว่าผีเสื้อบิน ขนลุกซู่ มันย้ายต่อหน้าต่อตากันไปเลย ซึ่งดีแล้ว จะได้เห็น ย้ายตอนอื่นฉันไม่เห็นหรอก ฉันตาถั่ว ถ้าเกิดว่าใครอยากให้เล่นเกมแบบว่าเกมผีให้มันจบหรืออะไรเงี้ย ไปถล่มช่องเลกาวาชเกมเมอร์นะคะ มันไม่ยอมว่างให้ดิฉันเลยค่ะ มันเอาแต่เรียนค่ะ มันเห็นการเรียนสำคัญกว่าเกมได้ยังไงคะ เป็นพี่สาวที่ไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างเลยปะ อย่าหามีพี่แบบนี้นะทุกคน เสื้อผ้าฉันว่ามันขยับ ห้องนอน ฉันว่าเสื้อผ้ามันตอนแรกมันเรียง ไม่ขยับก็หายอ่ะ น่าจะหาย การหายตัวไปของเสื้อผ้า ตึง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  มั่ว นี่ห้องนี้ มันคืออะไรอื่นๆหรอ ไฟจอทีวีมันดับได้อะ หรือว่ามันเป็นที่กราฟิกฉันวะ ฉันก็ลืมคิด กราฟิกฉันอาจจะไม่โหลด ขอลองอีกที ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลย โอ้โห มีแล้ว กลัวใช้ไม่พอมั้ง อันขนาดนี้ ถ้าปรับขนาดก็ต้องปรับให้เห็นกันชัดๆอย่างเงี้ยแหละ <laughs> ตีสามแล้ว คือแอบพยายามมองตรงมุมมืดๆมากเลยเว้ย เพราะแอบมองไม่เห็นอะไรเลย <laughs> แอบเพิ่มแสงแล้วก็ยังไม่เห็นอยู่ดี อาจจะต้องเพิ่มแสงในคลิปให้คนดูทุกคนอีกทีนะคะ เพราะมันมืดอะ เป็นแบบ ต้องเอียงคอมองนิดนึงนะอันนี้ <laughs> เปลี่ยนจากสี่เหลี่ยมจัตุรัสเป็นสี่เหลี่ยมรูปเพชร กัญญา เฮ้ย มั่วด้วยนะ ชื่อสี่เหลี่ยมอะ จำไม่ได้ละ ไม่มีอะไรเลย ใครเขาตั้งกรอบรูปหันหลังแบบนั้นนะ แต่มันหันหลังตั้งแต่แรกแล้วแหละ ตีสามครึ่ง ขออยู่ถึงตีสี่พอได้ไหม เหนื่อยแล้วอะ เฮ้ย เมื่อกี้อะไรอะ เมื่อกี้คืออะไรอะมันขึ้นอะไรก็ไม่รู้บน เอ้ย ไม่ใช่บน ขวาล่างอะ เป็นเครื่องหมายตกใจสีแดงๆ หรือไอ้คิดไปเอง ไม่ ไอ้ไม่ได้คิดไปเองนะ มันคืออะไร <laughs> แต่มันขึ้นตอนน่าจะอยู่ห้องนี้ หรือเปล่าเมื่อกี้ ห้องเก็บของนี่หว่า ไม่มีอะไรนะ เก้าอี้ก็ปกติ แก้วก็นอนเล่นกันตามปกติ อันนี้กระถางมันเคลื่อนที่ไหม มีใครรู้ไหม มีอะ เอ๊ะ ไม่โหลดหรือไฟมันเปลี่ยนวะ ลองดู ไม่แน่ใจกระถางต้นไม้เท่าไหร่ ตอนนี้เริ่มไม่แน่ใจไฟแล้วด้วยว่าแบบเป็นที่ไฟหรือเป็นที่กราฟิกหรือเปล่า งง มีบางอย่างเคลื่อนที่นะคะ แต่ไม่ใช่กระถางที่ฉันบอกค่ะ งง <laughs> ขอลองอื่นๆด้วย เอ้า ไม่แน่ใจเรื่องไฟเมื่อกี้ เฮ้ย ไอ้นี่มันเอียงอีกแล้วปะ ไอ้สีส้มๆเนี่ย มันคือห้องอะไรนะ ออฟฟิศ น่าจะเป็นเคลื่อนไหวนะ ปกติมันไม่ได้เอียง ไม่เคลื่อนไหวก็อื่นๆอ่ะ มีสองอย่าง เออ อ้าว อ้าว เราไม่ใช่ด้วย เราไม่ใช่ไอ้สีส้มๆมันเอียงที่ฉันบอกด้วย แต่ว่าตอนแรกว่ามันตรงเว้ย ขอลองอีกรอบมันอาจจะมีสองอย่าง เฮ้ย อื่นๆเนาะ แต่เคลื่อนไหวอันแรกคืออะไร ที่มันแก้ไปคืออะไรไม่รู้นะ ไม่เห็น <laughs> อ้าว แกมันฉันว่ามันเคลื่อนไหว เนี่ย ผีเหรอ เห็นปะ ทุกคนเห็นปะ ทุกคนเห็นไหมคะ เห็นผีหรือเปล่าเอ่ย นี่คือผีเหรอ โอ้โห มาซะใกล้จ้ะ พี่รู้เหรอว่าผมอยากนอนแล้วอ่ะ ผมง่วงมากเลย ตีสี่ครึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ได้แต่หวังว่าจะจบที่ตีห้า <laughs> ผีเกมนี้เป็นเงานะ ไม่ใช่เป็นเงา เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นแบบเลือนลางเลือนลางอะ คือดูไม่ออกว่าเป็นอะไรอะ อ๋อที่มันขึ้นตาแดงๆข้างหลังกล่องตอนนั้นก็น่าจะเป็นผี ถ้างั้นอะ แต่ไม่รู้ไง ถ้าจำไม่ได้ ผีเกมนี้จะเป็นตัวแบบโปร่งแสง เอ้า แกมันพาเพื่อนมา แกมันพาเพื่อนมาปาร์ตี้ มันเอาแก้วอีกคนมายืนดูไอ้ตัวที่นอนอีกสองคนละ <laughs> เฮ้ย อะไรอ่ะ นี่คือขยายเหรอ เก้าอี้อ่ะ น่าจะขยายนะ ปรับขนาดของวัตถุ เก้าอี้มาเป็นแบบโซฟา โซกูด ตีสี่ห้าสิบเก้า ตีห้า โอ้โห 6 โมงเลยเหรอ ฉันต้องเล่นกับเธอถึง6 โมงเลยเหรอ ได้ ตามสบาย ไม่ขัดละ ขอลองออฟฟิศ เอาไม่ใช่ ขอลองออฟฟิศอีกทีหนึ่ง เพื่อยังคิดว่า ไอ้รูปเหรียญบาทอะ <laughs> มันน่าจะ เอียงอะ ปกติมันไม่น่าเอียงอะ แต่มันไม่ได้เคลื่อนไหว โอเค ไม่มีก็ไม่มี ไม่มีอะไรเลย ตีห้าไม่ถึงก็จวน นึกทบทวนเรื่องฝันฉัน ร้องยังไงนะ ไม่มีคนปิ้งบาร์บีคิวเลยนะคะ ไม่มีคนมาอาบน้ำด้วยนะคะ ส่วนคนนอนน่าจะเป็นชั้น เปลี่ยนสีไปแล้วนะคะ อันนี้ ห้องออฟฟิศน่าจะเป็นอื่นๆหรือเปล่า กลายเป็นสีเขียวสีฟ้าไปเรียบร้อย เรียบร้อย fix แล้ว กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมเธอ อันนี้ไฟมันเปลี่ยนปะ ไฟมันมืดๆปะ หรือว่าคิดไปเองวะ <laughs> ไม่เป็นไรกดไปก่อน ค่อยว่ากันทีหลัง คิดไปเองแน่เลย โอเค <laughs> มาข้างนอกทีไรแล้วแบบ ตังงิดตังงิดอยู่ เอ้ย ตรวจพบหลายชนิดอะไร สัตว์หลายชนิดอะไร anomaly ไม่ใช่ animal เฮ้ย แกฉันจะผ่านอยู่แล้ว แกมาหลายชนิดอะไรก่อน แกไม่ได้ ฉันไม่เห็นอะไรเลย ไม่ อุ้ย อู้ อู้ ฉันวิเคราะห์อะไรไปเมื่อกี้ ฉันแก้ไขอะไรไป <laughs> ข้างนอกนะคะ ไม่รู้อะไรเหมือนกัน เพราะแอมไม่เห็น เฮ้ย เฮ้ย เพิ่มต่อหน้าต่อตาผมเลย ต่อหน้าต่อตาพี่เลยไอ้หนู ดีมาก ขอบคุณ ขอบใจ ขอบใจ ขอบอะไรนะ ขอบพระทัย รีบๆ6 โมงดิ อีก20 นาที โลกแล้ว โลกแล้ว <laughs> แต่น่าจะได้อีกสักประมาณ 2-3 อันนะคะ ถึงจะตุย ถ้าเกิดว่าแบบหาไม่เจอ มีโอกาสให้น่าจะประมาณ 3 อย่าง คิดว่าล่าแล้วน่าจะรอด เฮ้ย ไม่เห็นเลยอะ โอ้โห ฉันบอกเลยเมื่อกี้ฉันสะดุ้งเล็กน้อย นิดหน่อย ที่รองเท้าบินได้อะ มีใครอยากเห็นรองเท้าบินได้ เอาไปเก็บ ใครออกมาเล่น แต่มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรารอดชีวิตได้นะคะ 0555 อีก5 นาที 4 4แล้ว 4 3 2 1 หวังว่าจะอยู่แค่6 โมงนะ ไม่ใช่7 โมง เฮ้ย โอ้ นึกว่าถึง7 โมง โอ้ เครียดเลย เมื่อกี้เครียดเลย รอดแล้วครับ บ้านของฉันสะอาด <laughs> ได้รับเหรียญตรานะคะ บ้านของฉันสะอาด คุณชนะ 18 จาก 21 anomalies นะคะ เจอไป 18 อย่างจาก 21 อย่าง ขาดไป 3 อย่าง ไม่รู้เป็นอะไร แต่ว่าไม่เยอะมากนะ น่าจะคิดว่าเขาน่าจะแบบไม่ให้เกิน หาไม่เจอเกิน 5 อย่างอะไรเงี้ย ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
In this dream forever.
Just in the stream forever. Just forever. Just.